เอาไปเลยหลวงจ๋าทั้งโคตรพบดับบนด้านนี้จะเข้าโบสถ์จะได้สร้างโบสถ์กับหลวงพ่อจะเอามาใกล้ๆเอามา
ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจ ที่คุณโยมมาทำบุญกัน ก็ขอให้คุณโยมทุกท่านมีสุข เหมือนกับชื่อวัดสุขาวดีที่มาทำบุญนี้นะ
โยมแม่มาตัดเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดเวรตัดกรรมให้กับเจ้ากรรมในเวรกันซะก่อนนะโยมนะมาอยากให้เข้าร่วมพิธีกันทุกคนนะโยมนะอยากให้เข้าร่วมพิธีมาพาลูกพาหลานมาเข้ามาเข้าร่วมพิธีกันซะก่อนมารับขันครูกันตรงนี้ซะก่อนนะโยมนะมารับขันครู
นะ สร้างโบสถ์ด้วยกันพี่น้อง เอาเลิกเอาชัยแล้วลูกเอ้ย นี่สร้างเอาแม่เนี่ยเนี่ยสร้างโบสถ์ตรงนี้เลยนะเออเอาแม่จะได้เหรียญหลวงพ่อลาเลยจ้ะเออเอาปัจจัยใส่ตู้นี่เนี่ยเขามีช่องนะ แย่เลยแย่เลยเอาเอา เอาใส่ให้แม่หน่อย เอาละมอบวัตถุมงคลโบสถ์จ้า เอาพี่น้องท่านใดอยากได้พระบูชาเหลือไม่มากแล้วจ้าเอาทำบุญสองร้อยบาทมอบนะ มอบหลวงพ่อเป็นบทเป็นของป้องกันภัยนี่สถานีหยุดปืนใหญ่เอามา เออตรงนี้นะสถานีหยุดปืนใหญ่เลยลูกเออมา เออเอาอีกยี่สิบบาทตั้งบทนะลูกนะ เอาให้โชคดีจ้าเดินทางปลอดภัย เออเอามาทำบุญหน่อยไหมลูกสักสองบาทสามบาทเออ เอามานี่มาจะสร้างโบสถ์ด้วยกันพี่น้องนะ เออถ้าท่านใดทำบุญสองร้อยบาทจะได้มอบพระประธานให้จ้า และถ้าทำบุญเนี่ยนะหนึ่งร้อยบาทก็จะได้มอบเหรียญหลวงพ่อจ้ารุ่นสร้างไอ้หนูหนูนี่โพโพ โพโพจ๋าทีมงานโพเนี่ยไปแล้วนะ เออเอาจราจรช่วยบอกด้วยจ้า